ใครอยากจะเปลี่ยน iPhone ตัวใหม่อ่านั่นก็แล้วแต่นะเครื่องละสี่ห้าหมื่นนะ ถ้าคุณไปถึงปุ๊บก็ต้องลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนแอปพลิเคชันหมอพร้อมของไต้หวันนะเนี่ยเราต้องใช้โทรศัพท์นะเข้าไปปุ๊บเราต้องใช้โทรศัพท์ในการลงทะเบียน เบอร์โทรที่เราแจกให้พวกคุณก็ใช้ต้องใช้เหมือนกัน นะ ก็ดังนั้นโทรศัพท์ของเราที่จะใช้ลงทะเบียนก็จะมี ชื่อภาษาอังกฤษ เลขที่พาสปอร์ตแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะหน้าตาอาจจะไม่ใช่อย่างนี้หน้าตาจะเป็นภาษาไทยเลยเราก็กรอกลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะ ข้อความต่างๆที่เข้ามาในโทรศัพท์ระหว่างกักตัว เจ็ดแปด วันนี้ห้ามลบทิ้งนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาจีนนะให้เราเก็บไว้ก่อน กักตัวเสร็จแล้วค่อยไปลบทิ้งอีกทีนะ ห้ามปิดเครื่องโทรศัพท์แบตใกล้หมดต้องรีบชาร์จนะฮะ เพราะว่าถ้าเราปิดเครื่อง จี พี เอส หาย จี พี เอส หายเจ้าหน้าที่โทรหาเรายิ่งไม่รับสายอีก เขาสงสัยว่ายังไงครับ หนีการกักตัว ถ้าหนีการกักตัวนี้โดนปรับเท่าไหร่ครับ คนที่ไปอบกระทรวงมาเขาได้บอกไหม ได้บอกไหมครับคุณเอาไม่บอก โดนปรับแสนหนึ่ง เนี่ยถ้าหนีการกักตัวโดนปรับหนึ่งแสนนะ ปลั๊กไฟที่ใช้ได้คือแบบนี้แบบแบนแบบกลมใช้ไม่ได้นะครับ แบบกลมก็คือ ต้องซื้ออะแดปเตอร์มาใช้ ใครใช้แบบนี้บ้างครับมีไหม ทำไง ซื้อยัง
แล้ว
ซื้อยัง คุณซื้อยัง คุณอะ
ยัง
อะแดปเตอร์ซื้อยัง
ยัง
วันนี้ต้องไปจัดการ
ไม่ต้อง
ถ้าหาซื้อไม่ได้ก็ซื้อที่เซเว่นเซเว่นไม่มีแนะนำปลั๊กสามตา ปลั๊กสามตาปลั๊กคุณซื้อไปอันหนึ่งเลยเสียบปุ๊บเราใช้ได้หลายรูเลยนะ ลงเครื่องปุ๊บก็ตรวจ พี ซี อาร์ นะครับ แต่กลุ่มนี้ที่อบกระทรวงเมื่อกี้ได้ตรวจ พี ซี อาร์ ยัง
เดี๋ยวครับ
ยังใช่ไหมต้องไปตรวจที่โรงแรมในโรงแรมใช่ไหม ดังนั้นการตรวจ พี ซี อาร์ คือคือการ คัดกรองเบื้องต้นนะ ถ้าเราตรวจเจอคือไปไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ตรวจเลยถ้าคุณไปถึงที่ไต้หวันนะ เขาต้องตรวจเหมือนกัน
ขออนุญาตครับ
ถ้าโอกาสดีเขาก็คือให้คุณทำงานต่อถ้าถ้าเช็คเจอที่ไต้หวันนะ ถ้านายจ้างไม่โอเคเขาก็ส่งคุณกลับนะดังนั้นเพื่อป้องกันปัญหาที่เกิดขึ้น เราต้องตรวจก่อนคัดกรอง นะถ้ามีเราแก้ปัญหาตรงนี้ก่อน แล้วถามนายจ้างว่าจะเอาไม่เอาใช่ไหมถ้านายจ้างบอกเอาก็คือไปรักษาตัวให้หายแล้วกลับไปใหม่ แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่คัดกรองเลยไปถึงปุ๊บก็ตรวจเจอ พี ซี อาร์ ปุ๊บเฮ้ยคนที่เป็นติดเชื้อติดเชื้อ โรงงานกลัวไม่เอาส่งกลับเลย ผลเสียหายมันเกิดขึ้นกับเรานะกว่าจะได้บินใช้เวลากี่เดือน หลายเดือนใช่ไหม
รอเป็นเดือนครับ
ดังนั้น นั่นแหละถึงบอกว่าไม่อยากให้เกิดปัญหาอย่างนี้ไงนะถ้าเราคัดกรองเบื้องต้นได้เราพยายามจัดการให้ก่อนนะ เนี่ยไปถึงก็ต้องมีการตรวจสอบทั้งเรื่องเอกสารทั้งเรื่องโทรศัพท์อะไรต่างๆนะฮะ แล้วก็โรงแรม โรงแรมที่กักตัวนี้ นายจ้างเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้เราทั้งหมดนะฮะ เจ็ดแปดวันนี้คือนายจ้างออกค่าใช้จ่ายหมดเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโรงแรมที่จะได้ขึ้นอยู่กับแต่ละเขต ขึ้นอยู่กับว่าโรงแรมนั้นว่างตอนไหนยังไง ซึ่งกลุ่มนี้กลุ่มใหญ่อาจจะโรงแรมไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะเป็นห้องใหญ่ บางคนห้องกลาง บางคนห้องเล็ก ดังนั้นเปรียบเทียบกันไม่ได้นะ ไม่ใช่ว่าไปด้วยกันเป็นเพื่อนกันแล้ว เฮ้ยเพื่อนนู้นไปอยู่นู้นห้องนู้นห้องใหญ่เลย แต่คนนี้มาอยู่ห้องทำไมห้องเล็ก ซึ่งบริษัทไม่รู้ อยู่ที่รัฐบาลเขาเป็นคนจัดสรรมาให้นะ อย่างเช่นยังไง ไอ้นี่ห้องใหญ่สบาย มีอ่างจากุชี่นอนอาบน้ำอุ่นเลย ห้องนี้ห้องเล็กหน่อย ห้องนี้หนักหน่อย ไม่มีหน้าต่าง ไม่มีหน้าต่างทำไง ปิดไฟคือมืดนะ คือเราต้องอดทนนิดนึงนะ ช่วงนี้อาจจะไม่สะดวกสบายเหมือนปกตินะ นี่อย่างที่บอกคือบริเวณทางเดินก็ห้ามออกมายามวิกาลนะครับ เขามีกล้องวงจรปิด ถ้าคุณออกมาปรับเท่าไหร่ครับ หนึ่งแสนนะครับ ดังนั้นไม่ต้องใจดีและกลางคืนมาเคาะห้องคนอื่นไม่เอานะครับ หน้าที่ออกมาคือหยิบของกินแล้วกลับเข้าไปกินในห้องนะ ตลอดแปดวันนี้ห้ามออกมา เว้นแต่ว่าวันสุดท้ายเขาจะมาแจ้งว่าเออครบกำหนดกักตัวแล้วทุกคนออกมาได้อย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยออกมานะฮะ คนเคยไปไต้หวันยกมือขึ้นครับในนี้มีไหม โอ้หลายคนเลย กับข้าวอร่อยไหม
พอกินได้ครับ
พอกินได้ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยนะ อันนี้อร่อยของเขานะ บ้านเขาคือรสจืดแต่รสมา คนที่ไปใหม่อาจจะไม่ชิน
แบบ
ก็ใช้เวลาเนี้ยแปดวันเนี้ยพยายามปรับตัวเองให้กินอาหารของเขาให้ได้เนาะ
กิน
เพราะว่าเราจะไปแก้ไขเขาไม่ได้หรอก เขาจะ เขาจะจ้างพ่อครัวแม่ครัวคนใหม่ทำให้เราเป็นไปไม่ได้หรอกนะ ดังนั้นเราก็ต้องประยุกต์เปลี่ยนตัวเองด้วยนะ น้ำพริกซื้อไปได้นะครับ น้ำพริกซื้อไปได้ แต่มีบางอย่างที่เอาไปไม่ได้ เดี๋ยวจะบอกนะฮะ มีคนเอาไปไหมตัวนี้ แล้วแต่ดวงนะ
ครับ
ถ้าตรวจเจอ เขาบอกให้ทิ้งก็ต้องทิ้ง ถ้าตรวจไม่เจอคือรอดได้ไปกิน
โอเค
นะ แต่พวกนี้คือไม่ได้นะครับ พวกนี้น้ำพริกกากหมูเอ่ย หมูหยองเอ่ย ไส้กรอกเอ่ย พริกหรือว่าเนื้อ เนื้อแห้ง เนื้อแดดเดียวเนี่ย
โอ้
เข้าไม่ได้นะครับ ถ้าใครเอามาในช่วงนี้ คนที่มาวันนี้ หรืออีกสามวันกินให้หมด คนที่มาเมื่อวานก็เหลืออีกสองวัน จัดการเอาเอง ถ้ากินไม่หมดแจกเพื่อนก็แล้วแต่นะฮะ ไอ้นี่ก็เหมือนกัน มาม่า เตรียมไป เตรียมไปได้เฉพาะต้มยำกุ้งเท่านั้น รสชาติอื่นไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะรสหมู รสเนื้อ รสไก่ ไม่ได้นะครับ คนอเอยรสดีเอยต่างๆที่มีส่วนผสมเนื้อหมูหรือว่าเนื้อไก่หรือว่าเนื้อวัวห้ามเอาเข้าเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าผลผลมันรุนแรงนะครับเวลาเขาตรวจเจอเขาปรับเงินปรับเป็นล้านนะ นี่ครับตัวนี้นำเข้าหรือส่งพัสดุที่เป็นสินค้าต้องห้ามเข้ามาไต้หวันนะฮะ ปรับสูงสุดเท่าไหร่ครับ สามล้าน เอายาบ้าไปยังไม่แพงเท่านี้เลย ดังนั้นห้ามก็คือห้ามนะครับยิ่งช่วงนี้ยังไม่ยังไม่ปกตินะเจ้าหน้าที่สนามบินมันว่างมันไม่มีไฟมาบินเนี่ย มันก็หาเรื่องไปเรื่อยๆหาตรวจไปเรื่อยๆนะ เราอย่าไปคิดว่าผ่านสบายนะ ถ้ารอดก็ดีไปถ้าไม่รอดนี่ครับโดนปรับเงิน งานยังไม่ทำเราเงินที่ไหนมาปรับเขาให้เขาปรับอ่ะ นี่สำคัญเลย ในระหว่างหนึ่งเดือนที่ผ่านมามีคนเคยเสพไหมครับยกมือขึ้นเลยมีไหม สูบมา กินมาต้มไก่ ต้มไก่มีไหม คุณต้องเคลียร์ตัวเองนะใครทำอะไรระหว่างเดือนหนึ่งที่ผ่านมาระหว่างกักตัวนี้คุณต้องเคลียร์ตัวเองแล้ว เพราะว่าถ้าคุณไปตรวจฉี่
ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆต้มไก่ใส่ซา
โอกาสตรวจเจอเป็นไปได้สูง นะฮะ บ้านเราโอเคต่างประเทศไม่โอเคนะ
อาปิงต้มไก่ใส่ซา
นั่นแหละถึงบอกว่าไปเคลียร์ตัวเองกินน้ำอะไรเจ็ดแปดวันกินน้ำขับออกมาให้หมด
<laughs>
เพราะไม่งั้นนะถ้าเขาไปตรวจโอกาสเจอเป็นสูงนะ แล้วคนไหนที่เอาไปนะครับให้ไปดูในกระเป๋าเลยว่าเราเอาอะไรเอามามั่งถ้าคุณมีเอามา รีบไปจัดการซะถ้าไม่มีที่ที่ทิ้งหรือว่ายังไงเอามาให้คุณนุชเลย คุณนุชจะจัดการเองนะ คือถ้าเราเอาไปนะครับ มีไว้ครอบครองจำคุกไม่เกินสองปีปรับสองแสน ทั้งอะไรเม็ด ต้นกิ่งใบดอกโดนปรับหมดนะ อันนี้สำคัญนะ บ้านเราถูกกฎหมายบ้านเขาไม่ไม่ถูกนะบ้านเขาผิดกฎหมายนะ เนี่ยถ้าเราไปเราจะอยู่เครือข่ายนี้เลยเนี่ยมีโทษปรับหรือว่าโทษไอ้ที่ลงโทษนะเท่ากับกัญชาแอมเฟตามีนเท่ากับยาไอซ์เลยนะฮะ แล้วก็ช่วงนี้การเสพยาของคนไทยเยอะมากบอกได้เลย คนต่างชาติเจ็ดแสนกว่าคนอยู่ที่ไต้หวัน เอ่อมากที่สุดคืออินโดสามแสน รองลงมาคือเวียดนามสองแสนฟิลิปปินส์ก็แสนกว่าคนไทยมีเท่าไหร่รู้ไหมครับ หกหมื่น แต่อัตราการเสพยาของคนงานต่างชาติคนไทยดำเป็นอันดับหนึ่งมากกว่าสามประเทศรวมกันอีก อาจจะด้วยหลายปัจจัยบางคนเคยเสพที่เมืองไทยหรือว่าเอ่อไปเจอเพื่อนเพื่อนคนไทยค้ากันเองบอกเราให้เสพบ้างอะไรเงี้ย ดังนั้นที่ผมพูดนี่ก็คือให้เราเป็นเกราะป้องกันตัวเองไว้ บอกได้เลยเอาไปอบายมุขไต้หวันเยอะมากเพราะว่ามันมันเสรี เหล้าเบียร์มีขายยี่สิบสี่ชั่วโมงขอให้มีเงิน นะร้านไทยมีทุกอย่างร้านไทยมีเหล้ายาปลาปิ้ง ไฮโล ยาเสพติดมีตลอดนะที่ร้านไทยมีเยอะแยะ ดังนั้นเราต้องถามตัวเองอยู่นะเราไปเพื่ออะไร ถ้าคุณคิดจะไปแต่เรื่องพวกนี้ผมบอกได้เลย ไต้หวันไม่เหมาะกับคุณ แล้วใครที่คิดจะซื้อจักรยานไฟฟ้าในอนาคตหรือว่าที่ที่ทำงานเก่ามีแล้ว หรือว่าคนไทยคนก่อนมีอยู่แล้วเราไปยืมของเขาใช้นะฮะ อย่างแรกคือต้องจดทะเบียนให้ถูกต้อง ขับขี่ด้วยความระมัดระวังไม่เกิน ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ต้องใส่หมวกกันน็อกทุกครั้ง แล้วก็ห้ามซ้อนคนอื่น เมื่อวานมีคนหนึ่งเหมือนกันอยู่ที่ภาคใต้ของเกาสงนะฮะ ภาคใต้ของไต้หวัน คนของเราเองนี่แหละ เข้าไปได้วันที่สอง ออกจากที่กักตัวเสร็จปุ๊บไปที่ทำงานทำงานวันแรกแล้ว วันที่สองกินเหล้า ยืมสกูตเตอร์ไฟฟ้าเพื่อนไป รู้ไหมครับเป็นไง ผลกลับมาหน้าแหกตาเนี่ย นี่ก็แตก เลือดข้างในสมองอีก ไปชนอะไรไม่ชนไปชนกำแพง วัดดูว่าตัวหัวตัวเองกับกำแพงอันไหนแข็งกว่ากัน แล้วก็สกูตเตอร์คันนั้นจากปกติ ยี่สิบห้า กิโลนะ ไปแต่งมาวิ่งได้ หกเจ็ดสิบ ผิดกฎหมายเลย เผลอๆนะครับ ประกันไม่จ่าย แล้วทีนี้จะเอาไหนอะเงินที่เรารักษาพยาบาลจะเอาจากไหนนะไอ้นี่สำคัญ ถ้าเลวร้ายก็คือเสียชีวิต ถ้าไม่เสียชีวิต อาจจะเป็นเจ้าชายนิทรา ส่งกลับมาเมืองไทย ใครดูแล ลูกเมียอีก พ่อแม่อีก นะไม่คุ้มกันเลยนะ ดังนั้นพวกนี้คือเขามีกฎหมายรองรับอยู่แล้ว ถ้าคุณจะซื้อหรือว่ายังไง หรือว่าใช้ยังไง ต้องทำให้มันถูกต้องนะฮะ แล้วกรณีย้ายงานนะครับ <coughs> ถ้าคุณจะย้ายงานได้คุณต้องมีสองปัจจัย ปัจจัยแรกคือโรงงานเจ๊ง ปัจจัยที่สองคือครบสัญญาจ้าง ตัวอย่างเช่น คุณเข้าไปทำงานสัญญาจ้างสามปี ใกล้ครบสัญญาจ้าง นายจ้างก็จะถามคุณจะต่อสัญญาไหม เราบอกว่าเราไม่อยากต่อ นายจ้างเก่าไม่ดี อยากไปหานายจ้างใหม่ เราสามารถที่จะทำเรื่องขอย้ายงานได้นะคุณต้องมีแค่สองปัจจัย ปัจจัยแรกคือโรงงานเจ๊ง ย้ายงานได้ทันที ปัจจัยที่สองก็คือครบสัญญาจ้าง แต่ระหว่างสัญญาจ้าง คุณไม่สามารถที่จะย้ายงานได้นะ แต่มีคนไปออกในเพจของไต้หวัน รับย้ายงานอิสระ คือเขาบอกว่าคุณทำงานครบสาม สามเดือนคุณจะได้ใบ ใบอนุญาตทำงานหรือว่าเรียกกาม่านะ คุณสามารถย้ายงานได้เลย ไอ้นั่นคือข้อความที่ผิดแล้วก็ความข้อความเป็นเท็จ เขาจะทำยังไงรู้ไหมครับ เขาจะย้ายงานให้คุณก็จริง
บรรยากาศบางส่วนนะคะ
มาคุณย้ายงานใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมย้ายงานให้เอาเงินมาสองหมื่น
ที่ให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ เอาไว้
ย้ายงานไหมย้ายใช่ไหมเอาเงินมาหมื่นนึง
วันพรุ่งนี้ค่ะหรือวันถัดๆไป
แล้วก็รอไปเถอะ
เจ๊จะมาส่งบรรยากาศอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้
ครึ่งปีก็ไม่ได้ย้าย เพราะว่าเขาย้ายไม่ได้
ให้ทุกคนดู
นายจ้างใหม่เขาก็ไม่รับหรอกเพราะ
บรรยากาศบางส่วนไปก่อนนะคะแล้วไต้หวันติดต่อในทุกๆช่องทางที่ลงไว้ให้ได้เลยนะคะ
ถึงแม้นายจ้างใหม่เขาอยากจะรับ นายจ้างเดิมเขาไม่เซ็นให้ คุณก็ย้ายไม่ได้ เสียเงินให้เขาฟรีๆมีกลุ่มคนที่เป็นเกิดเปิดเหตุอย่างเงี้ยต้มตุ๋นแรงงานไทย อินโดฟิลิปปินส์เวียดนามมีกันทุกประเทศ ดังนั้นก็อยากเตือนทุกคนนะฮะ ย้ายงานนั่นคือสองกรณีเท่านั้น นายจ้างเจ๊งครบสัญญา ระหว่างนั้นไม่ได้ นะ อย่าไปหลงเชื่อเขาหล่ะอย่าไปตังให้เขานะ ไอ้นี้ที่กระทรวงบอกก็เปล่าเมื่อกี้ ห้ามเอาไปนะครับยาพวกนี้นะ เอาไปได้ก็พวกยาแก้ปวดยาแก้นวดอะไรยาแก้แพ้อะไรได้หมดนะยาลดกรดอะไรได้หมดนะ และที่สำคัญต้องเอายาซาร่ากับฟ้าทลายโจรไปด้วย เพราะตอนนี้ไต้หวันติดเชื้อวันละสองหมื่นกว่าคน ถ้าคุณไปถึงไต้หวันแล้วนะระหว่างกักตัวก็ดีทำงานแล้วก็ดี เกิดการติดเชื้อเมื่อไหร่ ยาตัวนี้คือยาที่จะรักษาคุณ เพราะว่าถ้าคุณไปรอโรงพยาบาลรอหมอที่ไต้หวันไม่ทันหรอก เพราะเขาล้นแล้วเขารักษาไม่ไหวแล้วรัฐเขาเรียกว่ารัฐ ไม่มีคนไม่มีคนมาดูแลเราแล้ว ถ้าเราติดเชื้อนี่แหละคือตัวช่วยของเรา ใครไม่มีก็ไปหาซื้อไว้นะ แปดวันถ้าไม่จำเป็นไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรนะไม่ต้องซักผ้าได้ไหมเก็บไว้ห่อไว้ไปซักที่โรงงานเลยทีเดียว ก็อย่างที่ผมบอกถ้าสมมติเจอห้องเล็กๆคุณจะไม่มีที่ให้ซักเลยห้องน้ำก็แค่อะไรอย่างเงี้ยนะ ในนี้คือของใช้ส่วนตัว กระเป๋าของเราจะได้กี่ใบครับรู้กันไหม กระเป๋าได้กี่ใบ ได้สองใบนะใบแรกคือใบใหญ่ลงใต้เครื่องไม่เกินกี่กิโล ห้า
ยี่สิบสาม
ถ้าขึ้นเครื่องไม่เกินกี่โล เจ็ดโลข้างบนคือเจ็ดข้างล่างคือยี่สิบสามรวมกันแล้วคือสามสิบโล ไม่ใช่ยี่สิบห้านะเดี๋ยวต้องชั่งดูนะของใครเกินต้องรีบถ่ายออกแล้วถ่ายใส่กระเป๋าไปเลยนะ แล้วก็ของพวกนี้ที่เป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้หรือว่าของใช้ส่วนตัวเป็นน้ำหรือว่าจะเป็นพวกไอ้กรรไกรตัดเล็บของมีคมต่างๆ